ภาพยนตร์เรื่องที่สาม Once หัวใจร้องว่ารักเธอ ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่เดินเรื่องด้วยบทเพลงอย่างแท้จริง เกือบจะแตะเป็นประเภทภาพยนตร์มิวสิคัลเลยก็ว่าได้ เรื่องราวเล่าถึงชีวิตของชายหนุ่มที่ทำงานเป็นช่างซ่อมเครื่องดูดฝุ่น แต่มักใช้เวลาไปกับการเล่นกีตาร์ตามท้องถนนของกรุงดับลิน และเธอเป็นหญิงสาวชาวเช็กที่พลัดถิ่นมาอาศัยอยู่ในเมืองเดียวกัน ทั้งสองได้พบกันผ่านเสียงดนตรี แต่ทว่าตัวละครทั้งสองมีปมอะไรบางอย่างที่ซ่อนไว้ แต่ด้วยความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว จนทำให้ทั้งสองคนลืมความจริงอะไรบางอย่าง ภาพยนตร์จะพาเราจมดิ่งไปกับอารมณ์ของเนื้อเรื่อง ที่สอดประสานไปกับเสียงเพลงอย่างลงตัว ที่จะร่วมเดินทางไปกับตัวละครทั้งสอง ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าไม่ใช่ภาพยนตร์ที่จะให้ความบันเทิงทั่วไป ทั้งภาพและวิธีการถ่ายทำและการเล่าเรื่องที่สมจริงมากๆ แต่ด้วยบทเพลงและความรู้สึกอะไรบางอย่าง จะทำให้คุณหลงไปกับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่มีชื่อว่า Once หัวใจร้องว่ารักเธอ ภาพยนตร์เรื่องที่สี่ One Day วันเดียววันนั้นวันของเรา จะเป็นอย่างไร เมื่อคุณคบกับใครสักคนในระยะเวลา สิบ ปี แต่กลับใช้เวลาอยู่ด้วยกันเพียงแค่วันเดียว One Day เป็นนวนิยายที่ขายดีในอเมริกาที่แตกต่างกันออกไป แต่ทุกๆวันที่ สิบห้า กรกฎาคม จะวนกลับมาเจอกันอีกครั้ง ภาพยนตร์ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการใช้ชีวิต ที่ไม่มีอะไรจะอยู่เหมือนเดิมตลอดกาล ทุกสิ่งล้วนมีเวลาของมัน เราจึงอยากฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้ให้คุณได้รับชมกันครับเรามาถึง